ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ทางรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและผู้ปกครองนะครับ ซึ่ง ได้มอบเงินเยียวยาให้กับทางผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับของของผู้ปกครองทั้งในด้าน ไฟฟ้าน้ำน้ำประปาและอินเทอร์เน็ตของนักเรียนนะครับขอบรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
อย่างอื่นต้องขอขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงศึกษาทุกคนด้วยนะคะที่ให้เงินภาระทางด้านการเรียนมานะคะ หนูจะ เอาเงินไปช่วยครอบครัวค่ะ จะได้แบ่งเบาภาระด้วยกันค่ะ
ขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงการศึกษาธิการที่มอบเงินค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษานะคะ หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้รับเงินนี้ หนูจะหนูจะเอาเงินนี้นะคะ ไปใช้จ่ายด้านด้านการศึกษาค่ะ เพราะว่า หนูจะต้องเรียนต่อใช่ไหมคะ หนูก็ต้องใช้เงินนี้ค่ะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มอบเงินนี้ให้ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เอ่อขอบคุณรัฐบาลนะคะเอ่อ ที่ให้การสนับสนุนนะคะนักเรียนที่เอ่ออยู่ภายใต้ สังกัดสพฐนะคะอ่ะก็คือเด็กก็จะได้นำเงินส่วนนี้ค่ะมาใช้ประโยชน์อ่าใน
ได้ห้าพันแบบเนี้ย
การซื้ออุปกรณ์การเรียนเสริมหรือว่าการเอ่อใช้ในชีวิตประจำวันนะคะในช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาดอยู่ในขณะนี้อะค่ะ
ได้ ไอ้ ถ้าไม่ได้เนี่ยไม่ถอนเงินคืนเลยอ่า
ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่เป็นคุณครูประจำชั้นนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณรัฐบาลนะคะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ออกมาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนผู้ปกครองและก็นักเรียนที่ขาดแคลนโอกาสในด้านการศึกษานะคะ เงิน สองพัน ที่เยียวยานี้นะคะ ก็จะช่วยให้เด็กได้เข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้เด็กมีโอกาสได้เรียนออนไลน์ ได้ตามเพื่อนๆได้มากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัพัศกรเลิศสำราญนะคะ ผู้แทนครูนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาขอขอบคุณคณะรัฐมนตรีและกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ที่ได้มอบเงินเยียวยา สองพัน บาทนะคะ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ สองพันสิบเก้า เงิน สองพัน บาทนี้จะเป็นตัวช่วยผลักดันและช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเข้าถึงระบบการระบบการศึกษาในช่วงออนไลน์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ดิฉันขอขอบคุณมากค่ะ
ครับสำหรับในมุมมองของคุณครูนะครับ เกี่ยวกับนโยบาย การบรรเทาลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านการศึกษาการจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลได้มอบช่วยเหลือให้แก่ผู้เรียนเนี่ยคุณครูเองก็คิดว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับ เพราะว่า เป็นนโยบายที่ช่วยผลักดันและส่งเสริมให้ผู้เรียนที่ไม่มีความพร้อมเนี่ย สามารถเข้าถึงการจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ในภาวะการที่ไม่ปกติเช่นนี้ได้ โดยที่ไม่เป็นการทิ้งนักเรียนที่ขาดความพร้อมเนี่ยไว้ด้านหลัง เราเองอาจจะต้องมองถึงความเป็นจริงว่า ปัจจุบันนี้มีนักเรียนที่มีความพร้อมที่จะเข้าถึงการจัดการศึกษา รวมถึงในขณะเดียวกันก็ยังมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่ยังขาดความพร้อม หรือขาดแคลนอุปกรณ์ หรือจากสาเหตุใดๆก็ตามที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวทันเพื่อนในการจัดการศึกษาในสถานการณ์ โควิดเช่นนี้ได้ เงินเยียวยาหรือเงินที่เอามาลดภาระผู้ปกครองเนี่ยก็จะเป็นเงินที่ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถพัฒนาตนเองได้เท่าทันกับเพื่อนที่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ หรือเข้าถึงระบบการจัดการศึกษาในภาวะเช่นนี้ได้ครับ
สวัสดีครับจากมติคณะรัฐมนตรีที่มีมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายทางด้านการศึกษานะครับในช่วงของการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัส สิบเก้า นะครับในมุมมองของผมในฐานะผู้บริหารนะครับ ผม ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการและและรัฐมนตรีทุกท่านนะครับที่ท่านได้เล็งเห็น ถึงปัญหาและก็ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับถึงแม้ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับจะมีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนที่มากมายหลากหลายที่มารองรับการเข้าถึงการศึกษาของนักเรียนนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถเพิ่มโอกาส ทางการเรียนรู้ให้กับครอบครัวได้นะครับซึ่งในเรื่องของ การติดเชื้อเนี่ยนะครับมันไม่มีสาเหตุหลายๆอย่างที่ทำให้ผู้ปกครองนะครับได้รับผลกระทบทั้งในด้านสภาพการเป็นอยู่นะครับในด้านของรายได้ที่ลดน้อยลงทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ทางการศึกษาซึ่งงบประมาณดังกล่าวเนี่ยนะครับ จึงเป็นส่วนช่วยในการบรรเทาภาระ ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะครับในการขับเคลื่อนการศึกษาของนักเรียนและก็เพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้เข้ารับการศึกษาได้มากขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐมนตรีและกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างสูงครับครับ